I don't ever slow up, no I don't take sh-
He's in plenty of space here.
I got no love for the fakeness.
Now, can he beat his man?
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
He's in plenty of space here. That is one way to stop him.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Back and they can come
Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love.
Elasticshop รับเติมเกมออนไลน์ เติมมือถือราคาถูกสบายกระเป๋า ขึ้นชื่อในเรื่องของความรวดเร็ว มีทั้งระบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Pass ร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับแบ็คขวาที่เล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็คครับ นักเตะเล่นได้หลายตำแหน่งย่อมดีอยู่แล้วทุกคน ก่อนจะเข้าเนื้อหาคนที่ยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ คลิปนี้พิเศษหน่อย เนื่องจากว่าลีกที่นักเตะคนนี้ค้าแข้งอยู่ eFootball ไม่มีลิขสิทธิ์ในลีกนี้นะครับ ผมจึงพาทุกคนไปตามหานักเตะในทีมชาติครับ เข้าไปที่ทีมชาติยุโรป จากนั้นเลือกทีมชาติฝรั่งเศสครับ แล้วเลือกตำแหน่งแบ็คขวา ขอแนะนำครับ Benjamin Pavard นักเตะสัญชาติฝรั่งเศส ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ สำหรับคนไหนที่ถนัดตามหานักเตะในสโมสรให้ไปตามหาที่บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ปาวาอายุในเกม ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ตัวไม่เล็กนะทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบหก ถือว่าใช้ได้ครับ เล่นเซนเตอร์แบ็กได้สบายครับ เป็นนักเตะสี่ดาวถนัดเท้าขวาครับ สำหรับการ์ดนี้เป็นการ์ด standard ครับ แต่ปาวามีมาด้วยกันหลายร่างแล้วนะครับ รวมทั้งหมด สี่ ร่าง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับ ไปดูตำแหน่งที่เล่นได้ ดูทุกคน สีชมพูเข้มๆ แบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็คครับ รวมถึงแบ็คซ้าย รวมไปถึง ดี เอ็ม เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ยังเล่นได้อยู่นะ แต่ค่าพลังตกครับ Playing Style เป็น Defensive Full-back ก็คือแบ็คสายเกมรับนั่นเองครับ แสดงผลในตำแหน่งแบ็คซ้ายและแบ็คขวาเท่านั้นครับ แต่ถ้าจะไปเล่นตำแหน่งอื่นจะเป็น Off Style นะ Team Play Style ครับ Possession Game ห้าสิบเก้า Quick Counter หกสิบเจ็ด Long Ball Counter หกสิบสี่ เอาไว หกสิบสาม และ Long Ball หกสิบสี่ ครับ ไปดูฟอร์มการเล่น การใช้เท้าข้างไม่ถนัด แทบไม่เคยใช้เลยครับ แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพปานกลาง สองเต็มสี่ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวานะ ค่าความฟิตอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับ สองเต็มสี่ ประมาณนั้น ไปดูสกิลครับ สกิลมีทั้งหมด สิบ สกิลเต็ม max ทุกคน สกิลยิงเหิน จ่ายบอลทะลุช่อง pinpoint crossing cross บอลจากริมเส้นครับ สกิลทุ่มไกล man marking สกิลตัวประกบครับ interception สกิลแย่งบอล และสกิลเจ้าเวหา Aerial Superiority ครับ สกิลสไลด์บอล เคลียร์ลูกถ้ายาก และสุดท้าย Fighting Spirit ครับ เยี่ยมมากเลยครับ มี Fighting Spirit เป็นสกิลนักสู้ที่นักเตะหลายๆตัวควรจะต้องมีนะครับ ไปดูราคาทุกคน นี่ ดู เจ็ดหมื่น จี พี มา ตามมา มา ตำแหน่งหลักคือแบ็คขวาครับ จะไปลงตำแหน่งหลักกันก่อนเนาะ เดี๋ยวอัพเสร็จค่อยโยกไปเล่นเซนเตอร์แบ็กนะครับ สำหรับปาวาใช้ training program หกหมื่นสี่พัน แต้มครับ ในการอัพเลเวล และจะได้ หกสิบแปด Progression Point กลับมาครับ แน่นอนครับ คลิปนี้ผมก็มีแนวทางให้เลือกอยู่ สาม แนวทาง แนวทางแรกแน่นอนกด Auto Up ครับทุกคน Auto Up นำทางครับ นี่ Overall รวม ตามค่าพลังแบ็คขวาจะได้ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ลงทีมได้ เก้าสิบสาม เท่านั้นเองทุกคนนะ ถ้าอัพตามนี้นะ สี่ สี่ แปด สิบสี่ สี่ แปด ครับ อัพตามนี้ลงทีมได้ เก้าสิบสาม นะครับ อัพแค่ สอง แต้มนะ นี่ โอเค Passing สี่ Dribbling สี่ Dexterity แปด Lower Body Strength สิบสี่ Aerial Strength สี่ และ Defending แปด ครับ ไปดูค่าพลังด้านในครับ เกมรุก หกสิบเจ็ด การครองบอลเลี้ยงบอล เจ็ดสิบสาม หกสิบแปด หกสิบเจ็ด ส่งสั้นส่งยาว เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบเจ็ด finishing ข้ามไปเลยครับ ลูกโหม่ง เจ็ดสิบเก้า set piece ข้ามไปเลยครับ ปั่นโค้ง เจ็ดสิบ เกมรับทุกคน ปฏิกิริยาเกมรับ แปดสิบห้า แย่งบอล แปดสิบสอง ความดุดัน เจ็ดสิบห้า นะ ความดุดันค่อนข้างต่ำครับ การช่วยเกมรับ การยืนตำแหน่ง แปดสิบสอง ครับ มาดูด้านล่าง speed แปดสิบแปด speed ต้น เจ็ดสิบห้า Kicking Power แปดสิบหก กระโดด แปดสิบสาม ความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบหก balance เจ็ดสิบเจ็ด และ stamina เก้าสิบเอ็ด ครับ stamina ขึ้นสุดลงสุดใช้ได้เล่นได้เต็มแมตช์แน่นอนครับ สายนี้นะ overall รวมอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ลงทีมได้ เก้าสิบสาม นะครับ Defensive Full-back แสดงผล สอง ตำแหน่งครับ แบ็คขวาและแบ็คซ้ายเท่านั้นนะ แต่ถ้าจะไปเล่นเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็น off style เหมือนที่บอกครับ โอเค ไปดูแนวทางต่อไปครับ แนวทางต่อไป สาม สี่ สิบเอ็ด สิบหก ครับ มา Dexterity สาม Lower Body Strength สี่ Aerial Strength สิบเอ็ด และ Defending สิบหก ครับ นี่ มาทุกคน อย่าตกใจ Overall รวมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นั่นหมายความว่า แบ็คขวา เขาจะทำให้ Overall รวมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นั่นหมายความว่าการลงเล่นแบ็คขวา Overall รวมของเขาจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เมื่ออัพสายนี้ครับ และลงทีมได้ประมาณ แปดสิบเก้า นะ อัพสายนี้ ไปดูค่าพลังด้านในครับ เกมรุก หกสิบสอง ไม่เน้นเกมรุกเนาะ การครองบอลเล่นบอลต่ำครับ หกสิบ กว่านะ ส่งสั้นส่งยาว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม ครับ ลูกโหม่งเพิ่มขึ้นมาครับ แปดสิบหก นะ ไปดูเกมรับทุกคน ปฏิกิริยาเกมรับ เก้าสิบสาม การแย่งบอลเพิ่มขึ้นมาครับ เป็น เก้าสิบ ความดุดัน แปดสิบสาม และการยืนตำแหน่ง เก้าสิบ ทุกคน ช่วยเกมรับได้ดีครับ ไปดูด้านล่างทุกคน speed เจ็ดสิบแปด speed ต้น เจ็ดสิบ Kicking Power เจ็ดสิบหก กระโดด เก้าสิบ ความแข็งแกร่ง แปดสิบสาม ทุกคนได้หลอดสีฟ้ามาเป็นกระโดด jumping เก้าสิบ นะ balance หกสิบหก และ stamina แปดสิบ ครับ แนวทางนี้ ประมาณนี้ แนวทางนี้ได้หลอดสีฟ้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าง หลอดสีเขียวเข้ม สี่ หลอดครับ เกมรับ สาม และ jumping อีกหนึ่งนะ ประมาณนี้ แนวทางนี้ทุกคน ค่าพลังสวยนะ แต่ถ้าจับเล่นแบ็คขวา ค่าพลังรวมของเขาจะอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ โอเวอร์รวมนะ อัปเกรดได้ แปดสิบเก้า ถ้าใครอัพสายนี้กลับมาเม้นบอกผมด้วยว่าอัพแล้วได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าผมจะไม่อัพสายนี้ครับ อีกนิดนึงผมขอปรับอีกนิดนึง เพราะว่าผมจะเอาไปใช้ทั้ง สองตำแหน่งก็คือ แบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็กนั่นเองครับ เราจะไม่จับเขาเล่นตำแหน่งเดียวนะครับ จะเป็นนักเตะอเนกประสงค์นะ โอเค สำหรับคนที่อยากได้ Progression Point ไว้ลงทีม Play Style นะ ลดตรงที่ Dexterity ครับ ลดตรงที่ Dexterity โอเคครับ แนวทางต่อไป แนวทางสุดท้ายผมเลือกแนวทางนี้ครับ สี่ หก แปด สิบหก เหลือ Progression Point สี่ แต้มในการลงทีม Play Style ครับ Dexterity สี่ Lower Body Strength หก Aerial Strength แปด และ Defending สิบหก ครับ ประมาณนี้จะเหลือ Progression Point สี่ แต้มในการลงทีม Play Style ทุกคน Overall รวมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะ ลงทีมแบ็คขวาได้ประมาณ เก้าสิบ นะครับ ได้ประมาณ เก้าสิบ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ไปดูไส้ใน เกมรุก ต่ำทั้งหมดนะ หกสิบสาม การครองบอลเลี้ยงบอล หกสิบเก้า หกสิบสี่ หกสิบสาม ส่งสั้นส่งยาว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสาม ครับ ลูกโหม่ง แปดสิบสาม เกมรับ ปฏิกิริยาเกมรับ เก้าสิบสาม การแย่งบอล เก้าสิบ ความดุดัน แปดสิบสาม การยืนตำแหน่งช่วยเกมรับ เก้าสิบ ครับ สามหลอดสีเขียวเข้ม เกมรับนะ ไปดู speed ทุกคน speed เพิ่มขึ้นมาจากแนวทางที่สองเมื่อกี้ จาก เจ็ดสิบ กว่าเป็น แปดสิบ นะครับ เพราะว่าจะเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เล่นได้ทั้งแบ็คและเซนเตอร์แบ็คครับ speed แปดสิบ speed ต้น เจ็ดสิบเอ็ด kicking power เจ็ดสิบแปด กระโดด แปดสิบเจ็ด ความแข็งแกร่ง แปดสิบ และ stamina อยู่ที่ แปดสิบสาม ครับ ลงเล่นได้ เก้าสิบ นาทีแน่นอนถ้าจับไปเล่นเซนเตอร์แบ็คนะ แต่ถ้าจับไปเล่นแบ็คขวาก็อาจจะใช้พลังงานเยอะหน่อย ก็อาจจะเล่นได้ประมาณสัก แปดสิบ นาทีนะครับ ประมาณนี้ถ้าหัวไม่ตกนะ โอเค แนวทางนี้จะได้หลอดสีเขียวเข้มมาแค่สามหลอดนะทุกคน แต่ข้อดีของเขาคือเล่นได้ทั้งสองตำแหน่งครับ เซนเตอร์แบ็กและแบ็กขวานะ แล้วยังมี สี่ Progression Point ไว้ลงทีม Play Style ครับ สี่ แต้ม ใครเล่นในทางนี้ก็ตามผมมานะ สี่แต้ม เล่นสายไหนจับลงสายนั้นเลยครับ Quick Counter ของผม เก้าสิบเจ็ด ก็พอมั้ง เดี๋ยวลองดู เก้าสิบเจ็ด ครับ Progression Point หนึ่งแต้มผมขอทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวกลับมาอัพครับ ไปดูลงทีมก่อนเนาะ นี่ทุกคน แบ็คขวา ถ้าอัพสายนี้จาก แปดสิบเจ็ด ก็อัพสามแต้มนะ ลงทีมจะได้ประมาณ เก้าสิบ นะครับ แล้วเราไปดูเซนเตอร์แบ็คครับ ว่าลงเซนเตอร์แบ็คแล้วจะได้เท่าไหร่ มา โอเค เซนเตอร์แบ็คได้ เก้าสิบ นะครับ เท่าๆกับแบ็คขวาเลยนะ แล้วไปดูแบ็คซ้ายบ้าง แบ็คซ้ายลงทีมแล้วจะได้เท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับ ว่าถ้าจับไปเล่นเซนเตอร์แบ็คจะเป็น off style นะ มาดูว่าจับลงเล่นแบ็คซ้ายแล้วได้เท่าไหร่ครับ แปดสิบสาม โอเคครับ ลงเล่นแบ็คซ้ายได้ แปดสิบสาม แบ็คขวา เก้าสิบ เซนเตอร์แบ็ค เก้าสิบ ครับ ถือได้ว่าปาวาเป็นแบ็คสารพัดประโยชน์จริงๆครับ เล่นได้ทั้งแบ็คซ้าย แบ็คขวา หรือแม้กระทั่งเซนเตอร์แบ็ค หรือแม้กระทั่ง ดี เอ็ม เอฟ ก็ยังเล่นได้นะ แต่ค่าพลังตกนะครับ การอัพนักเตะไม่มีผิดไม่มีถูก เป็นสไตล์การอัพในแบบฉบับของตัวเองครับ ทุกคน ใครอัพแนวทางไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคนที่อยากได้นักเตะตำแหน่งอื่นๆ ที่เม้นต์กันเข้ามาก็รอกันก่อนนะครับ เพราะว่าตามหากันอยู่และขอให้เป็นไปตามคิวนะครับ โอเคครับ คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดต้องขออภัยด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย